ฮือฮา สมปองโกนหัวนุ่งผ้าเหลืองปล่อยคลิปขอโทษที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า เรียกได้ว่ากลายเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์หลังจากที่มีภาพสมปองนครไทยสงฆ์หรืออดีตพระมหาสมปอง อดีตพระนักเทศน์ชื่อดัง ที่ปรากฏภาพโกนหัวนุ่งผ้าเหลือง ถูกแชร์กันว่อนเน็ต จนหลายคนสงสัยว่ากลับไปบวชอีกครั้งหรอ โดยเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์เพจ Facebook สมปองนครไทยสงฆ์ได้มีการโพสต์คลิปสวมจีวรกำลังเทศว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ชีวิตเราจะมีความสุขที่แท้จริง ต้องอยู่กับความสงบนะโยม เจริญพร แล้วก็เดินออกไป ทำให้ชาวเน็ตสงสัยว่ากลับมาบวชอีกครั้งหรอ ต่างเข้ามากราบนมัสการกันทั่วหน้า ก่อนที่ต่อมาสมปองก็ได้มีการโพสต์ถึงดังกล่าวว่า ขออภัยที่ไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้า ว่าเป็นการไปแสดงภาพยนตร์หอแต๋วแตก แหกสัปยศซึ่งเป็นหอแต๋วแตกภาคใหม่ มีกำหนดจะเข้าฉาย 14 มีนาคมนี้ ตอนนี้แจ้งแล้วนะ อย่าลืมมาเจอกันได้ในโรงภาพยนตร์ครับ